หมายเลข2กับหมายเลข4เข้ารอบ5คนแล้วนะคะ
15ครับ ได้แก่น้องพีพีสาวงามจากจังหวัดสกลนครครับ นี่คือน้องพีพี สามท่านแล้วนะครับที่เข้ารอบในค่ำคืนนี้ ท่านที่สี่ที่เข้ารอบในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข 5ครับ น้องมินครับหมอมินของเรานี่เองครับนี่คือสี่ท่านที่เข้ารอบ5คนสุดท้าย และ คนสุดท้ายที่เข้ารอบ5คนสุดท้าย ได้แก่หมายเลข อะไรครับ หมายเลข 6ครับ น้องวายโยสาวงามจากจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ
นี่คือโฉมหน้า5คนสุดท้ายนะครับที่เข้ารอบเพื่อชิงมงกุฎในค่ำคืนนี้กับนางฟ้าเสียงวิหคนะครับขอบคุณนางงามอีก5ท่านที่เหลือขอเสียงปรบมือให้กับนางงามของเราด้วยนะครับ
ห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะอันนี้เป็นการรวมคะแนนและตัดสินแบบเป็นธรรมที่สุดจากคณะกรรมการนะคะ
นี่คือ จากท่าน
มาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้สวมมง
โอ้ย มันติดข้างยังนักหนา
แม่ผู้สวมมันก็ยืนอยู่นี่เลย
นะครับ
นะคะ
นี่เรา
แล้วลำดับต่อจากนี้ไป
ยังไงสวัสดีปีใหม่สุขภาพแข็งแรงลำลำรวย
สวัสดีปีใหม่ค่ะคือกันเด้อค่ะ
เธอสวยมากนะวายโย
ขอบคุณค่ะ
ดีใจด้วยนะครับที่ได้เข้ารอบ5คนสุดท้ายนะครับ คำถามของพี่มีอยู่ว่า
ตรงกลางข้างหลังเวทีเป็นอะไรวะ
ถ้าให้คุณเลือกใครก็ได้หนึ่งคน
เป็นยัง ถ้าเป็นยัง
ถ้าให้คุณเลือกใครก็ได้หนึ่งคนเป็นคนมงในวันนี้โดยห้ามเลือกตัวคุณเองคุณจะเลือกใครเพราะเหตุใดครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามของบอสนกนะคะ สำหรับวันนี้งานกินเลี้ยงปีใหม่ Happy New Year ขององค์กรเสียงวิหคของเราและมีการจัดประกวดมิสนางฟ้าเสียงวิหคขึ้น ถ้าหากถามวายโยเองว่า เลือกที่จะให้ใครเหมาะสมกับมงกุฎที่สุดนะคะ วายโยไม่สามารถเลือกได้ค่ะเพราะว่า จุดมุ่งหมายเดียวกันที่ทุกคนขึ้นมาประกวดบนเวทีแห่งนี้นั่นก็คือรางวัลชนะเลิศเพราะฉะนั้นแล้ว ขอบคุณค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว เหตุอันเนื่องมาจากการที่เราต้องถนอมน้ำใจความรู้สึกและจุดมุ่งหมายของทุกคนก็ไม่ต่างกันนั่นก็คือมงกุฎแห่งบ้านเสียงวิหคหลังนี้นะคะวายโยไม่ขอเลือกค่ะ และสุดท้ายนี้วายโยจะขออย่างหนึ่งนะคะ ขออยากให้โลกใบนี้มีแต่ความสันติสุขค่ะ อยากให้ทุกคนรักกัน สิ่งใดที่ผิดพลาดไปแล้วก็ให้อภัย ยอมรับ ข้ามผ่านและเริ่มต้นใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
คำตอบจากวายโย หมายเลข
หมายเลข2ค่ะ
หมายเลข2น้องโซดา
นั่นก็คือที่5นั่นเองนะคะ
ครับ รองหมายเลข
หมายเลข เย้ หมายเลข4ค่ะ
หมายเลข4ครับน้องไอคิว นะครับขอเสียงปรบมือกับน้องไอคิว
ชนะเลิศอันดับที่2หมายเลข5ค่ะ วันนี้เป็นคนมอบนะคะ สาวหนุ่มเป็นคนมอบค่ะค่ะหน้าเวทีค่ะ วันที่หนูจะประกาศในค่ำคืนนี้นะคะ นั่นก็คือรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง และเป็นที่แน่นอน
รางวัลชนะเลิศอันดับที่1ซึ่ง
เหมือน
ผู้มอบรางวัลได้แก่บอสตั้มนะครับแล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ก็คือรางวัลที่2 คนที่มอบรางวัลนั่นได้แก่บอสนกนะครับซึ่งเป็นผู้
ค่ะ แต่ว่าส่งบอมเบย์มาแทนนะคะ
ส่งบอมเบย์มาแทนซึ่งบอมเบย์คือ
ค่ะ อ๋อสองคน
อ๋อ บอมเบย์จะเป็นผู้สวมมงเชิญบอสนกครับ
บอสมามอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
บอสนกมอบ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับซึ่งรางวัลที่1นะครับรางวัลที่1ได้มงกุฎเพชรสายสะพายช่อดอกไม้จากร้านบัวสวรรค์ gift voucher จากคีรีคลินิกมูลค่า 6,000 บาท
จากแม่แคทจากอังกฤษค่ะ
แม่แคทอังกฤษนะครับเงินสด
6,000บาทค่ะ
ทุนยปี เงินสด
7,000 บาทค่ะ
7,000 บาทนะครับนี่คือสิ่งที่ได้รับของรางวัลชนะเลิศอันดับที่1ซึ่งบอสตั้มเป็นผู้มอบรางวัลครับและรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ได้สายสะพายช่อดอกไม้จากร้านบัวสวรรค์และเงินสด 5,000 บาทครับนี่คือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งตอนนี้นางงามของเรา
พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
พร้อมแล้วที่จะ
พอนี้ อยู่น้ำหนูหนูอยู่ไก่ลูกกันดอก
ในงานประกวด
พี่น้องค่ะ
นางฟ้า
เอา เลยตบมือแม่ค่ะ รางวัลที่หนูจะประกาศต่อไปนี้ก็คือ รางวัลมิส นางฟ้าเสียงวิหค 2565 ประกาศเพื่อว่าได้ประกาศได้ค่ะพี่นี่คือรองนะคะพี่น้องครับ
นางฟ้าเสียงวิหคปี 2565 ในค่ำคืนนี้
ได้แก่
ได้แก่
ตา ตาตาตา หมายเลข
หมายเลข หมายเลข หมายเลข
หมายเลข15ค่ะ
น้องพีพี และเป็นที่แน่นอนครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่น้องวาโย
ค่ะ หมายเลข 6ค่ะน้องวายโยค่ะ
ครับ
รางวัล
รอง ที่หนึ่งครับบอสนกเป็นคนมอบให้กับน้องวายโย ขอแสดงความยินดีกับน้องพีพีขอเสียงปรบมือน้องพีพี และรองชนะเลิศ อันดับหนึ่งน้องวายโย
รางวัลชนะเลิศค่ะเป็นการขา7,000 บาท แล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่
รองชนะเลิศ
5,000 บาทด้วยนะอาจารย์ขา
5,000 บาทครับสายสะพาย
สายสะพายแล้วก็ป้ายเกียรติบัตรด้วยนะคะ
เงินสดและก็ช่อดอกไม้จากร้านบัวสวรรค์ครับนี่คือน้องวายโยรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางฟ้าเสียงหกปี 2565 ในค่ำคืนนี้
และที่แน่นอนครับอาจารย์ขา คนที่ครองมงกุฎในค่ำคืนนี้หมอลำ มอบรางวัล ผู้อัญเชิญรางวัลตั้งแต่น้องเจนนี่กุลธิดาค่ะ
และในค่ำคืนนี้ได้รับเกียรติจากรองมิสมิโมซ่าน้องอัยราพรเกิดเพชรครับซึ่งเป็นผู้
หรือว่าน้องบอมเบย์นะคะ
มอบมงกุฎในค่ำคืนนี้ครับเป็นเกียรติกับสาวงามที่เข้าประกวดและเป็นผู้ชนะเลิศในค่ำคืนนี้ได้แก่น้องพีพี นะครับขอแสดงความยินดีกับน้องพีพีครับ นี่คือเงินรางวัล 7,000 บาทให้กับน้องพีพีครับ รางวัล อันดับที่หนึ่งครับ
แล้วก็ อีกหนึ่งรางวัลมอบให้กับผู้ชนะเลิศนะครับคืนนี้ค่ะ
และก็มี gift voucher จากแม่แคทครับคีรีคลินิกมูลค่า
แม่แคทจากอังกฤษ
6,000 บาทครับผม
สวัสดีค่ะ
และช่อดอกไม้จากร้านบัวสวรรค์มอบให้ครับ
แล้วก็มงกุฎสวยๆด้วยนะคะที่มอบให้กับผู้ชนะเลิศในค่ำคืนนี้ค่ะ
มงกุฎสวยๆครับน้องพีพีขอเสียงปรบมือกับน้องพีพี สาวงามในค่ำคืนนี้ครับ ไม่มงจะงงมากนี่คือน้องพีพีครับขอแสดงความยินดี
ค่ะ
ในค่ำคืนนี้กับน้องพีพีด้วยนะครับ
ค่ะ
รับเกียรติจากน้องมังมีอัยราพรเกิดเพชรค่ะที่มอบมงกุฎ
แฟนคลับแฟนเพลงของเราอยู่หน้าจอคงจะปลาบปลื้มดีใจ
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะและแล้วน้องพีพีก็มงเรียบร้อยค่ะ
ไปกับพร้อมๆพวกเราที่อยู่หน้าเวที ซึ่ง นะครับ ก็